ส่วนในช่วงแรกนะคะมาดูคดีที่ตามติดกันมานานแล้วนะคะสำหรับกรณีการฆ่าชาวญี่ปุ่น
อืม
ปรากฏว่าไม่ใช่เพียงแค่นายโยชิโนริเท่านั้นนะคะที่ถูกสังหารไปล่าสุดหลังจากที่ไปดูคดีย้อนหลังตั้งแต่เมื่อ สิบ ปีก่อน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ครับ
นะคะก็ปรากฏว่ามีชื่อของนายคาซึโตชิทานากะนั้นถูกฆ่าด้วยนะคะแล้วคดีนี้คลี่คลายลงหลังจากที่ได้เบาะแสสำคัญหลายอย่างด้วยกันนะคะว่าการเสียชีวิตของนายธนากะนั้นแท้จริงไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นการวางแผนสังหารเพื่อหวังเงินประกันชีวิตนะคะ
อืม
ซึ่งในที่สุดผู้ต้องหามีอยู่แล้วสองคนแต่วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าตำรวจได้ใช้ข้อมูลหลักฐานอะไรกันบ้างในการที่จะคลี่คลายคดีซึ่งถึงแม้ว่าจะมีอายุความ
ครับ
สิบ ปีแล้วนะคะแต่ที่สุดก็สามารถที่จะนำตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินการได้ไปติดตามจากรายงานของคุณณัฐพงษ์รอดกันภัยกันค่ะ
อืม
มันก็สิบกว่าปีแล้วไม่รู้ว่า หลักฐานอะไรเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างแต่อย่างเมื่อกี้ที่ได้พบกับ ท่านตำรวจนะคะเขาก็บอกว่าคดีก็ยังไม่ได้ปิดแล้วก็มีการนำมีการชันสูตรศพมีการ จำลองสถานการณ์อะไรเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะมีการ ได้ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ออกมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะด้วยแล้วก็ จริงๆแล้วเคก็อยากจะได้แค่ข้อเท็จจริงอะค่ะ
นี่เป็นคำร้องจากนางเคโกะมัตตาลูกสาวของนายธนากะที่เสียชีวิตจากการตกบันไดเมื่อสิบปีที่แล้วหลังจากที่นางเคโกะได้ทราบข่าวว่านางพรชนกอดีตภรรยาของนายธนากะเป็นผู้ต้องหาฆ่าครูสอนภาษาชาวญี่ปุ่นตนจึงตัดสินใจแจ้งความให้ตำรวจทำการรื้อคดีนี้ใหม่เนื่องจากมีข้อสงสัยว่าการเสียชีวิตของบิดาเธอนั้นไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสอบถามข้อมูลเบื้องต้นไปยังสถานีตำรวจภูธรบางเสาธงและสั่งให้มีการรื้อสำนวนคดีนี้เมื่อสิบปีที่แล้วทันทีเพื่อทำการวิเคราะห์ถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของนายธนากะ
เราได้ทราบข่าวจากเจ้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบคดีที่สภ.บางเสาธงว่า นางพรชนกเนี่ยเคยมีสามีเป็นชาวญี่ปุ่น แล้วก็เกิดเหตุอุบัติเหตุ ตกบันไดเสียชีวิต แล้วก็เหตุเกิดท้องที่สภ.บางพลีครับเมื่อทราบเหตุเช่นนั้นก็เลย ดูซิว่ามันจะเกี่ยวข้องกันหรือไม่นะครับ เราก็เลยไปตรวจสำนวนชันสูตรพลิกศพที่สภ.บางพลีในกรณีที่ อดีตสามีของนางพรชนกก็คือนายธนกะที่ตกบันไดถึงแก่ความตายนี่นะครับ
เมื่อตำรวจได้นำทีมแพทย์ที่ชันสูตรศพของนายธนากะและทีมพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่เกิดเหตุเพื่อทำการวิเคราะห์จึงได้ข้อสรุปว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นบนตัวนายธนากะกับสถานที่เกิดเหตุนั้นไม่สอดคล้องกันรวมไปถึงเรื่องแรงที่ตกลงมาไม่น่าจะแรงถึงขนาดเสียชีวิตถ้าหากตกลงมาเอง เมื่อเป็นเช่นนี้ตำรวจจึงได้เรียกตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนมาซักถามจนทั้งคู่ให้การรับสารภาพ
ขณะนั้นไม่ได้พูดถึงหลักฐานเลยครับ แต่พูดถึง ถึงว่า ให้เข้าถึงใจเขา แล้วเขาก็จะพูดออกมามันมีจุดครับ ว่าจุดของของคนคนที่กระทำผิดทั่วไปเนี่ย เขาเขาจะมีจุดอยู่จุดหนึ่งว่า ทำยังไง ที่อะไรที่โดนใจเขาแล้วเขาจะเล่าเรื่องจริงออกมา โดนโดนใจมันว่าโดนกับความคิดโดนกับความรู้สึกของเขาครับ
หลังจากนี้หากตำรวจติดตามทรัพย์สินที่นายสมชายและนางพรชนกได้ไปจากการกระทำความผิดโดยเฉพาะเงินประกันของนายธนกะจำนวนสามล้านบาทก็ถือว่าเป็นการพิชิตคดีฆาตกรรมอำพรางได้อย่างสมบูรณ์แบบเสาวลักษณ์ชะอ้อนทมถ่ายภาพณัฐพงษ์รอดกันภัย Bright News รายงาน